ກ່ອນຈະໄປເບິ່ງຄລິບລິນດາ, ມື້ນີ້ລິນດາມີເກມດີໆມາໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ຫຼິ້ນ. ຫຼິ້ນແລ້ວໄດ້ເງິນແທ້, ບໍ່ວ່າຈະເປັນສະລັອດ, ບານ, ຄາສິໂນ. ພຽງແຕ່ແອັດລາຍໄປທີ່ລາວ 456 ຝາກຖອນໂອນໄວທັງບັນຊີລາວ ແລະ ບັນຊີໄທ, ແຖມຍັງບໍລິການ 24 ຊົ່ວໂມງ. ຫຼິ້ນງ່າຍ, ໂອນໄວ ແລະ ເຊື່ອຖືໄດ້. ຢ່າລືມ, ຖ້າບໍ່ຢາກພາດໂປຣໂມຊັນດີໆ, ມີກິດຈະກຳໃຫ້ທຸກມື້, ແອັດລາຍໄປເລີຍທີ່ລາວ 456. ຢ່າລືມວ່າມີແອັດນຳໜ້າເດີ້.
ສາວສວຍ ສາວນີ້ ຈະຢ້ານຮ້ອນບໍ່?
ໂອ້ ປາຕົກເລີຍສຸດລອຍ
ໂອ້ຍ ມາເບິ່ງສາວນ້ອຍ. ຮັລໂຫຼ ສາວນ້ອຍ ໃສ່ເສື້ອລິເວີພູລ.
ตอนนี้พวกเราได้ออกมาแล้วเด้อ อันนี้คือสมอเนาะ สมอเຮືอ ຢູ່ທາງໜ້າ. ອັນນີ້ຄືຄັນຮົ່ມເນາະ ໃຜຢາກໄດ້ຄັນຮົ່ມນີ້ຕິດຕໍ່ມາໄດ້ເດີ 98009098.
ບໍ່ຂາຍເດີ.
ອັນນີ້ຄືສາວນ້ອຍໝວກແດງເນາະ.
ໃຫ້ແຕ່ສະເຟີນະ.
ໝົດແລ້ວ.
ອັນນັ້ນບໍ່ມີແກ້ມຫ້ວຍ.
ເລິກບໍ່?
ແມ່ເບິ່ງເວີປາຍທາງຫ້ອງແມ່ເລິກບໍ່?
ມາຈັກຄົນສຸ? ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ. ມື້ນີ້ມາກັນແປດຄົນ. ເລກງາມເນາະ. ວ້າວ ພູເຂົາ ພູເຂົາ.
ໄວ້ໄດ້
ວ້າຍ ນາງປາກະມາມືນະ. ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ. ອັນນີ້ເນາະ ຄືຜູ້ທີ່ເສຍສະຫຼະ. ອັນນີ້ໜ່ວຍຊິວເນາະ ອັນນີ້ເນາະ.
ດ່າໂມໂຫບໍ່ກ່ອນ
ຮະ ວ່າ ໂອ້ ເອີ
ກະຫ້າງກະໄວ້ ວັນແລ້ວກະປາບໍ່ກະ
ເອີ
ກຳໄປອິນຮະເດີ ໂອ້ ຮ້ອນປານນີ້ສະ ເອີ ສວນຫັ້ນແຫຼະ ແຄ່ແລ້ວຫັ້ນແຫຼະ ມາຫອກຳລົງ.
อากาศมันร้อน ใส่ยาวแล้วมันไม่ไหว ນ້ຳ ຖືກໜ້າ.
ຮ້ອນແນວນີ້ສີຖືກແດດມັນ
ຕອນນີ້ໜ່ວຍຊິວເຮົາລົງສອງຄົນແລ້ວເນາະ.
Oh my god.
ຢ່າເຮີໄມ້ຫັ້ນກະອື່ນເດີ.
ບໍ່ທັນ.
ນ້ອຍແຮງ ນ້ອຍແຮງ. ອ້າວ ຜູ້ສາວ ຈະມາແຕ່ໃສບໍ?
ໄປຕາມຫາສາວພອນ.
ຍັງຄົງມີເງົາ.
ມື້ນີ້ສາວພອນ ສາວພອນຄຽດແຮງ ຄ່ອຍເວົ້າຢອກ ແລ້ວທັງດ່າທັງຮ້າຍ ນັກເວັບ.
ເວົ້າຂີ້ບ້າສວຍ. ສາວນ້ອຍໝວກແດງ ຫັນມາດູແອນນາ ຜູ້ສາວແອນນາ ສາວງາມ ສາວຊ່າ ສາວລືແຫ່ງເມືອງປາກກະດິງ.
โอ้ no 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 ตอนนี้พวกเรามาฮอดจุดจุดหนึ่ง จุดที่ต้องได้ลง
อัน ยาหน้าเนี่ย <laughs> อ่านลวกขึ้นแม่อื่นน่ะ
อ้าวระวังได้ อ้าว ตอนนี้กำลังแซมนัวกับการกินปลากับปิ้งลูกชิ้น ตอนกินนี่มิดมิดตอนกินนี่
น่าจะ
โอ้ยนี่
สองหนึ่งสองหนึ่ง
อันน้ำก้อนนาวิล่าได้ไหม
เนี่ยผมยืดทางล่าง
เนี่ย
ทางทอง
ตั้งล่างเลยตรงนี้
อีก10 ปีเนาะ มานั่งกินอันนี้มึง
ตาย
ไม่ได้สักคอนตูมันไม่
ปีบ่มีเวลา
ทำหน่อยน้ำได้เลย
อีก2 ปีแล้วก็ลูกมาลุงตุงนาง
ยังกัน
ไอ้หยังอะไรจะมึงแม่
ไอ้ยังเลย
ปีหน้าเนี่ย
เดือนหน้านะ
มีคนอ่าน
เดือนหน้าเนี่ย
มึงนั่นนี่
ติเนี่ย
เออใครอยู่คนนึกว่ามึงสิ
ขอบกับอีน่านะ ไปวะ โอ้โหปานนี้สวย เออจะง่ายตู้
อันนี้คือการปางโมนะ
เออ
เป็นการปางโมโมที่3 ชั่วโมงแล้ว
บ่เอปิ้งสองตัวพร้อมเดียวเลย
เออหันออก
ยังคงมีเงา
เอาตัวนี้เอา
เย้า
ไม่หออยู่กันเลย
อันนี้คือมังโมเนาะที่พวกเราไปลักมา <laughs> สาวเสื้อดำเนาะด้วยความน่าภูมิใจในการไปลักมังโมครั้งแรก
แท้ไปเอาแต่ตลาด
ไปลักมาแต่ตลาดเนาะ หน่วยเท่าไหร่ก็หน่วย10,000 กีบ
15
เออสิ
เจ้าเว้า
สะเบาสะเบา
ได้เห่าดิ
หวาน แตงโมยั่วๆจ้า
บ่ได้
อ้าวตอนนี้ต้องถ่ายไว้เนาะ
บ่
เย้า
ได้
โอ้ยหนูมันน้ำมัน
ติ้งแล้วห้ามยู่มาแห้งป้าหั่น
เออ เดี๋ยวปิ้งตัวละตัว
อันนี้ป่าเนาะคือคิวของเรากำลังสิปิ้ง
น้องตัวเดียว
โบ
แตงโมยั่วๆจ้า
นีบทำไมวะ ให้เราจังตกเลย นีบเลยนะ
จับปะ นั่นทอง
ปัญญามันเดียว นี่เดี๋ยวได้
โบ
น้อย
เราจะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
เพิ่มอยู่จังสุด นี่มันจุด
เออ ใครแต่
อันนี้คือพ่อครัวเนาะกระทะเหล็ก เชฟกระทะเหล็กแห่งประเทศลาว
แต่ท้ายล่างแต่ท้ายไล่ไม่ได้กระด้าง
ตอนนี้หมูเฮาย่านดัง
ยาก
อ้างของปูนให้กิน
เราจะมาเบิ่งการตำข้าวปุ้นในมื้อนี้ นี่ก็คือครกของเฮาเนาะ
อยากได้หยัง เบิ่งแม่เบิ่งแม่กะเฮอเนี่ย
เกิดมากูละเห็นละ
ก็ได้ฮู้ปะ
งานผู้ก็มีเจเนี้ย
อยู่หนาว
อันอีติ๊กอ๋ออีติ๊กก็มีอันนึงอ๋อเท่ามีอันนึงตั้งแต่อันบรรพบุรุษอัน
โอ้ตายนี่
อันนี้เนาะคือมรดกที่สืบทอดกันมา
เอามา เอาสากกูมา
อันนี้คือสากกระเบือ
ข้าจะยาว เดี๋ยวเบากันย้ำมาดู
ก่อนอื่นเราต้องใส่
เออ
กะปิ
จุ่มน้ำจุ่มแม่
หุ่น
ได้อ่านพอ
เจ้ากะกล้องลงกันต่ำๆนิดนึงได้บ่เห็นบ่
วิธีตำให้แซ่บคือต้องใส่กะปิ
อัน
กะปิน้อยหนึ่ง
เล่นไม้อะไรล่ะไม้อันเสียบอันนี้เฮือนนำสองอัน
ตำข้าวปุ้นโยตำข้าวปุ้นโย
แนะนำไว้
เออตำข้าวปุ้น
เดี๋ยวน้ำขนมจีบ
เอาเสือเอาน้ำเสนียเขาหน่อยนึงเพราะอำลาเขาปุ้น
อ้าวอย่าลายเลยไหม
โอ้ยมันจึงแซ่บ
แซ่บเรา
อย่าง
ไม่เราน้อย
ฮัลโหล
ย่าเอบูฮูเฮ็ด
ปานมาซับอาหารต่อมือเดียวเนี่ย
ดีแท้มันนี่นะ
ตำข้าวปุ้นโยตำข้าวปุ้นโยตำข้าวปุ้นโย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  อันนี้คือสามคนเนาะให้กำลังใจในการตำข้าวปุ้น
เราแป๊บชีไปใส่ก็ต้องได้ต่ำแล้วเพราะว่าเป็นคนมักต่ำ
อ๋อ
เฮ้ยจับมาตะอีไม่
มาแรงเลยวันนี้
ปวดอารมณ์ด้วย
ของหมดอันเรื่อง เขาคิดอะไรวะ ไปตัดนะเว้ย
จังน้อยกูสิตัดเอง
กระดิ่ง ค้างงานกูนี่แหละ
ขี้สิจังหวะนี้สิ
อ๋อต้องลองอยู่
ใช่น้ำก็มีเกาะ
โอ้กี่สายอ่ะไปมิดนะ
อย่าเอาไปใส่ไปมิด
ป้าแป๊บนึงแป๊บนึงตามข้าวปุ้นแล้วก่อน
อีด่าขอให้หูปะโอ้ฟ้าเอ้ยเนาะ
ฟ้าเลยเนาะ
ฟ้า
ไม่จึงมึงไง
สวัสดีนี่
เฮ้ยกินมังโม่
สมพออะไรวีลาจึงบ่อยากดัง
ยันยุยักษ์เสือเลย
ของเปิดกูนำ
คุณแม่นำเรื่องเมื่อกี้
โบ
มีแต่เป๊ปซี่
อันก็ข้าวอยู่ไกลๆพูด
สังทองมาเย็นเบียร์กินมาสังทอง
นี่แม่เยอะ
อีนี่คือคนทำใต้ กูนี่
แป๊บนึงไอ้ตามข้าวปุ้นแล้วก่อน ไอ้ตามเลย
ได้ต่ำมาซะ
เฮ้ยไปเลย
อันนี้ก็คือสีหน้าของคุณตาม
เอาไปที่
เสียตั้งแต่หน้าคุณตามละ ตำมะฮงเยอะตำมะฮงเยอะ
หน้าไม่ได้ทาอะไรนี่บางอาจมาก
ตำข้าวปุ้น อันนี้ก็คือปลาแดกเนาะปลาแดกปลาแซลมอน
กูบ่มี
อ้าวคุณแล้ว
ทั้งวันเลยค่ะซีเป็นเปิดน้ำมัน
ปุ้นนี่ติดลิขสิทธิ์เป็นบ่
อันขอบปุ้นนี่แม่น ป้าหมอนที่บ้านเอากับพี่
เดี๋ยวเล่เราเห็นน้ำสิเนี่ย
น้ำขี้มือ
บ่เคยอีกว่ะ
พอละ โอ้ยโอ้ย
ตอนนี้
ตะกี้มันก็ไม่ได้เปรียวนี้มึงยุ่นไม่ได้เองอะ ห่างๆเลยเนาะ
อ้าว
พอดเลยเนาะ
มาเบิ่งมาเบิ่งโคกมาเบิ่งโคกข้าวปุ้นค่ะ
แม่เปิดท่าเองเลยจีได้มา
พอพอออก
แซ่เบิงซิมเบิง
อีนี่น้ำลายเหยฮอตแขนซอกละ
เออยะซะเฮ้ย
อร่อยบ่
จุกงัวซะ
แซ่บ
อร่อย พูดสิ
ดิ้นหานดิ้นมันตก
อร่อยตึบไปแดกหน่อยหนึ่งซะ
ปลาแซลมอนเนาะมันสิออกนัวๆนิดนึง
โอ้มึงสกินให้อิ่มเลยบ่
อันนี้คือการซีมเนาะ อันนี้ก็
เป็นไง
อุ้ยนี่ก็นั่งน้ำลายเหย
ส้มพอปะ ส้มพอแล้ว แต่ว่าปลาแดกนะ
อร่อย
สู้พระธาตุตัวนี้เอาออกซะมังมัวเอาเสื้อจานน้อยซะ ละอันอันซะ
ปิดน้ำดูมากระเป๋าเนี่ยในเงินใกล้โอเค
โอ้โอ้โอ้ อาจจะมีค่าไปทางสีแลนนี่แหละจะเบียกอยู่มา เนาะ
มันจะแลนเสื้อหลังเบี้ยสิ
เที่ยวเลิกกันเออเปิดห้ามนี่
ยังไม่ได้ให้จักว่า พวกมึงด่ากูเลยก็ได้นะ
อีแนวนี้ติจังเพิ่นจังเอิ้นว่าอีเบี้ยเนาะ
เก๋เปิดห้ามบ่
เฮินนอกเฮ้อบ่ฮู้เลย
นกขาที
เป็นคนที่เห็นคุณค่าของเบียร์พอซื้อไปแล้วมันก็เสียเงิน คุ้ม
เออจมตลอด
แต่ตอนตะโมนนั้นที่คนไทยอยู่
อีตะโมนใช่ไหม
เออ
ล้างนะ
อีตาหมุนก็ได้เด้อ
ล้างเดี๋ยวนี้สะเนาะ <laughs>
ว่าอีตาหมุน มีสวัสดิ์น้อยอันนี้เสื้อ500อันนี้ บอ
เอา อามิดปลาล้างพร้อม
ต้องคิดว่าจะเคยกินไปทางก็ได้ถ้าได้เชื่อเงินตัดเครื่อง
โต๊ะคันคือเฮาสิ
ไข่แม่มูน